สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot หกเก้า อีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะแม่หมอก็จะมาอัดคลิป random ให้ทุกคนนะคะ เนื่องด้วยไม่ได้อัดมา สี่ วันนะ ไม่มีเวลานั่นเองนะคะ วันนี้ก็หาเวลาว่างมาอัดคลิปให้ทุกคนนะคะ มาดูกันว่าวันนี้นะคะไพ่ random นะอยากจะเล่าเรื่องนะเป็นเป็นการสุ่มไพ่เล่าเรื่องนะคะทุกคนด้วยสำรับนี้นะคะเออมาดูกันว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของใครนะคะเราก็ไม่ได้ทำคลิปมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะมาดูว่าไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะ อยากจะบอกเล่าเกี่ยวกับคนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมนี้นะคะ ว่ายังไงเรื่องอะไรบ้างนะแม่หมอก็จะมาตามวันเวลาว่างนะคะ จะพยายามหาเวลามาทำคลิปให้ทุกคนนะคะ ช่วงนี้นะ ขอดูไพ่เกริ่นนำนะคะสามใบเปิดเปิดเรื่องมานะคะไพ่ The Hierophant นะคะ ว้าว ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่พระ ไพ่พระสังฆราชนะคะ คุณกำลังได้รับการปกป้องคุ้มครองหรือกำลังจะได้สมหวังนะคะดังสิ่งที่คุณปรารถนานะคนโสดคุณก็อาจจะมีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจน ลงเอยลงตัวกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อืมไพ่พระนะคะ นี่โดยเฉพาะนะคะ คนโสดคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณกำลังจะได้รับความชัดเจนนะเอ่อแล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยนะ เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันเนาะ บางคนน่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณได้สมหวังแล้วหรือยัง หรือว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้อะไรแบบนี้นะ มันมีความคิดที่คุณอาจจะยังสงสัยกับตัวเองเนาะ แต่เหมือนไพ่พาจะขึ้นมา confirm หรือการันตีให้ว่าสิ่งไหนก็ตามอะที่คุณต้องการนะคะ วาดฝันเอาไว้เนาะกำลังจะกลายเป็นจริงแล้วนะคะ บางคนกลายเป็นจริงไปแล้วโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะ อัศวินถือเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญ ความมั่นคงด้วยนะโอ้ The Devil นะคะ โอ้ เดี๋ยวแม่หมอต้องขอบอกว่าเป็นหัวข้อไพ่เล่าเรื่องว่าใครคนหนึ่งนะคะ เอ่อ คิดอยากที่จะจริงจังกับคุณนะ ตามติดชีวิตคุณหรือเสพติดคุณหนักมาก ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือมีแฟนก็ตามคนคนนี้เหมือนมีเป้าหมายนะคะเป็นคุณ เออ คุณรู้ตัวไหมนะคะว่าคุณกำลังเป็น เป้าหมายของใครสักคนหนึ่งนะของใครคนใดคนหนึ่งอ่ะที่เขาเล็งคุณไว้แล้วเขาก็ อยากครอบครองคุณนะคะอยากได้คุณเป็นแฟนนะคะอยากได้คุณเป็นสามีหรือภรรยาของเขานั่นเองนะแม่หมอให้เป็นกรณีที่ หนึ่งคือคนที่มีคู่ แล้วยังไม่ได้ลงเอยลงตัวหรือไม่ชัดเจนอะไรกันเนี่ยคุณจะได้ความชัดเจนหรือได้คอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนแล้วก็สองนะคะสำหรับคนโสด คุณ มีคนที่เขาอยากจะชัดเจนกับคุณนะอยากจะเข้ามา จีบคุณ ครอบครองคุณนั่นเองนะคะแบบหนักมากๆเลยมีคนหลงเสน่ห์คุณหนักมากอะพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของคนคนนี้หน่อยนะคะว่าเขาเป็นใครมีลักษณะยังไงนะ โอ้ไพ่ The Chariot นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎหรือว่าพิจิกค่ะ โอ้คนคนนี้เป็น พ่อเสือแม่เสือมาก่อนนะคะมีเสน่ห์แพรวพราวนะเออใจร้อนมุทะลุดุดันนะที่จริงแล้วเป็นคนที่ ชอบความเร็วหรือชอบยวดยานพาหนะก็ได้เป็นคนที่ชอบควบคุมด้วยก็ได้นะคนคนนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงเก่งอะเป็นผู้หญิงกล้าเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ใจนักเลงนะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็คือ อาจจะเคยเป็นเสือมาก่อน นะดูดูเสือตัวนี้นะอาจจะเคยเป็นเสือหรือว่าเคยแบบ เออเรียกว่าอะไรผ่านชีวิตมาทุกรูปแบบก็ได้นะคนคนนี้นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะอยู่ในจุดที่พร้อมที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งหรืออยากที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งแหละ อยากที่จะจริงจังอยากที่จะลงเอยกับใครสักคนหนึ่งนะคะเนี่ยคนคนนี้นะถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะ มาดูซิว่าอะไรอีกนะ สี่ดาบไพ่สี่ดาบ โอ้คนคนนี้อาจจะมีการหยุดนิ่ง เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์มา นานนะอาจจะ สี่เดือนสี่ปี ขึ้นไปนะคะคือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โสดหรือว่า หยุดพักเรื่องของความสัมพันธ์มา เป็นปีอะนะระดับปีขึ้นไปหรือถ้าไม่เอ่อ อย่างอย่างช้าก็คือสี่เดือนนะคะคนคนนี้นะคือ แม่หมอรู้สึกว่าเขาเป็นคนโสด มาก่อนที่จะได้ลงเอยลงตัวกับคุณนะหรือผ่านการเยียวยารักษา บาดแผลนะคะจิตใจเรื่องของความรักมาแล้วแน่ๆนะคะเหมือนหยุดพักเรื่องของความรักมาสักพักหนึ่งอะกว่าที่จะเจอคุณนะคะ โอ้ไพ่สิบถ้วยนะสิบถ้วย คนคนนี้จะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ รักครอบครัว เอ่อ หรืออาจจะเคยแต่งงาน เคยมีครอบครัวมาก่อนนะคะ หรืออาจจะมีลูกติดได้นะ เอ่อ หรือเป็นคนที่ให้ความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับผู้หญิงในบ้านมากๆนะคะ อืม ที่จริงแล้วเขาก็เป็นคนที่มีความสุขนะ อยู่คนเดียวก็มีความสุขนะ คนคนนี้ คือตอนนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะหยุดพักความสัมพันธ์มาประมาณหนึ่ง หรืออยู่คนเดียวมาประมาณหนึ่ง แล้วก็มีความสุขอยู่ในที่ของเขาอยู่แล้วนะคะ เอ๊ะ คนคนนี้ แล้วอย่างไรนะคะ ไพ่สิบถ้วยขึ้นมาอย่าตกใจนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเรามาดูลักษณะของเขานะคะ ตัวตนเขา แล้วก็สิบไม้ โอ้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีภาระ มีหน้าที่อะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างนี้ได้นะ เป็นคนที่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ หรือลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจจะเป็นคนโสด ยังไม่เคยแต่งงานมาเลยก็ได้ แล้วก็ทำงานหนักนะคะ เป็นคนที่แบกภาระครอบครัวนะ เป็นผู้นำ เป็นหัวหน้า เป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ เอ่อ รับมีความรับผิดชอบสูงอะนะ ถ้าเขามีครอบครัวเขาก็จะมีความรับผิดชอบดีมากๆ แล้วก็ไพ่หกเหรียญนะคะ คนคนนี้ชอบให้ค่ะ เป็น เป็นสายเปย์คนหนึ่งเลยไหม อาจจะชอบให้ของขวัญ หรือชอบให้นู่นให้นี่เล็กๆน้อยๆนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรนะคะ อาจจะแบบเหมือนรู้คุณค่าของสิ่งของอะเนาะ เขาอาจจะมีสิ่งนี้ เออ เขาไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย เขาก็เอาไปให้คนอื่น ไปให้คนนู้นคนนี้นะ คือเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเรียกว่าอะไรดี ชอบให้ ชอบ เอ่อ เห็นคุณค่าของสิ่งของอะ เออ แม่หมอรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่นะ สิ่งนั้นจะดูมีคุณค่า มีราคาสำหรับคนคนนี้นะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่หมุนเงินเก่งนะ หาเงินเก่งด้วยนะคะ อืม แล้วก็อาจจะขี้สงสารนะ เมตตาใจดีนะคะ คนนี้นะ ไพ่หกเหรียญ อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณในตอนนี้ แล้วก็รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้เป็นยังไงคะ คนที่แอบมาหลงเสน่ห์คุณนะ หรืออยากจะมีคอมมิชเมนต์ที่ชัดเจนกับคุณเนี่ย คุณกับเขารู้จักกันแล้วหรือยังนะ แล้วคุณเป็นใครในชีวิตของเขา พลังงานคุณเป็นยังไงในตอนนี้นะ ไพ่สามเหรียญนะคะ อืม คุณอาจจะกำลังมีการวางแผนนะ สร้างชีวิต เอ่อ หรือเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นงานใหม่ เอ่อ ที่พักใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือวางรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองอยู่ในตอนนี้นะคะ มีการวางแผน เรื่องของอนาคตนะ ชีวิตครอบครัว เอาไว้อะไรแบบนี้อยู่นะคะในหัวของคุณตอนนี้นะ โอ้ไพ่ไพ่หนึ่งเหรียญน่ะ บางคนคือจริงๆนะนี่ คุณอาจจะ เพิ่งได้เริ่มงานใหม่ได้รับโอกาสใหม่ๆหรือทำอะไรใหม่ๆอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ คู่ควรกับคุณ นี่แหละคือคุณค่าที่คุณคู่ควรนะมีมี feel ประมาณนี้นะคะนะทางฝั่งคุณนะ แล้วคุณรู้สึกด้วยว่าคุณอยากจะทำสิ่งนี้มานาน อยากได้สิ่งนี้มานานนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งได้รับโอกาสสำคัญอย่างเช่นเอองานใหม่นะคะ หรือบ้านใหม่ คือมันมีอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณในตอนนี้นะ โอ้ไพ่หนึ่งถ้วยด้วยนะคะ หนึ่งถ้วย คุณจริงๆนะนะคุณอาจจะกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยก็ได้นะโดยเฉพาะในเรื่องของงานความรักคือบางคนเนี่ยมีการแบบเรียกว่าโละนะคะโละชีวิตของตัวเอง โละระบบชีวิตของตัวเองใหม่หมดเลยนะคะคือคุณอาจจะเหนื่อยหน่ายกับชีวิตเดิมๆไลฟ์สไตล์เดิมๆงานเดิมๆที่อยู่เดิมๆอะไรแบบนี้แล้วคุณก็ตัดสินใจที่จะออกมาจากอะไรเดิมๆบางคนอาจจะออกจากที่ทำงานนะออกจากที่อยู่อาศัยเดิมๆหรือย้ายถิ่นฐานไป ตั้งรากฐานที่ใหม่เลยอะไรแบบนี้นะคะหรือแม้แต่ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณก็เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองใหม่ด้วยนะคะมันมี ความคิดที่เปลี่ยนไปแล้วก็มุมมองที่เปลี่ยนไปนะคะของคุณ ไพ่สองเหรียญนะคะตอนนี้คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ balance ชีวิตตัวเองอยู่ เหมือนคนที่แบบเพิ่งเข้าไปอยู่ในที่ใหม่ๆแล้วก็กำลังพยายามเอ่อควบคุมให้มันดีดูแล เอ่อเรื่องของการเงินการเดินทางหรือวางแผนอะไรแบบนี้นะคะ การงานอืมมีมีความคิด ในเรื่องของเงินงานการเดินทางอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณคิดอยู่สองอย่างในหัวตอนนี้ว่าอยากที่จะ เห็นมันเป็นรูปเป็นร่างหรือว่าให้มันอยู่ในจุดที่ดีนะคะ ไพ่ The Wheel of Fortune อืมชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนไปจริงๆนะตอนนี้นะคะใครที่เข้ามาในแรนดอมเนี้ย ไม่เปลี่ยนอย่างใดก็อย่างหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะบางคนถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนที่อยู่อาศัยไม่ได้เปลี่ยนงาน ความคิดของคุณก็เปลี่ยนไปนะคะคุณอาจจะคิดที่อยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยทำไม่เคยลองแล้วคุณอยากที่จะทำมัน นะหรือแม้แต่งานอดิเรกที่คุณอาจจะไม่คาดฝันว่าคุณ จะเป็นได้หรือจะทำได้นะคะเหมือนมีงานที่สองงานที่สามเข้ามาแล้วคุณ เหมือนเหมือนอยู่ดีๆงานนี้สิ่งนี้คุณก็รู้สึกว่ามันใช่ในความคิดของคุณเปลี่ยนไปแล้วก็ ทัศนคติในเรื่องของความรักด้วยนะก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะในความคิดของคุณน่ะ คือเมื่อก่อน คุณอาจจะเคยเจอความรักที่ดีที่ไม่ดีที่แย่ร้ายแรงแค่ไหนก็ตามอ่ะแต่ว่าตอนนี้เหมือนคุณอยู่ในจุดที่เข้าใจความรักดีนะเข้าใจ การใช้ชีวิต คู่นะหรือ การที่จะอยู่แบบคู่นะมันเป็นยังไงหรือแม้แต่อยู่กับตัวเองอยู่แบบโสดรักตัวเองมันเป็นยังไง พลังงานของคุณคือเป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะอืม แต่ไม่มี ถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ บางคนนะคุณกับคนคนนี้อาจจะมีการคบหาดูใจกันอยู่ในตอนนี้แหละนะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ตอนแรกเริ่มเดิมทีคุณก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะอาจจะผ่านการศึกษาดูใจกันมา แล้วนะคะบางคนก็อาจจะสี่เดือน นะเอออาจจะเจ็ดเดือน สิบเดือนอะไรแบบนี้นะขึ้นไปนะแล้วตอนนี้เหมือนเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมีการลงเอยลงตัวหรือทำอะไรสักอย่างกับคนคนนี้ที่เป็นความมั่นคงในชีวิตอะนะเหมือนมันผ่านบททดสอบหรือผ่าน ผ่านการศึกษาพูดคุยดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ มีการเลื่อนระดับเนาะเลื่อนสเต็ป ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะกับคนคนนี้นะคะก็คือคนที่เอ่อคุยกันอยู่นะแล้วยังไม่มีความชัดเจนนั่นแหละนี่แหละคนคนนี้เลยนะคะที่เขา อยากจะชัดเจนแล้วก็อยากจะจริงจังกับคุณ แล้วก็หลงเสน่ห์คุณ มันมี มีไพ่สองเหรียญขึ้นมาแม่หมอรู้สึกว่าบางคนคุณกับคนคนนี้อาจจะเคยเลิกกันไปแล้วนะ มันมีความความรู้สึกที่แบบเหมือนเป็นคนเก่าอยู่เหมือนกันนะคะก็คืออาจจะเป็นคนเก่าที่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น เป็นแฟนกันมาก่อนนะคะบางคนก็อาจจะเป็นคนคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วรู้สึกว่าเออเข้ากันไม่ได้หรือว่าอยู่ในช่วงที่เขาไม่พร้อมคุณไม่พร้อมนะคะก็เลยมีการแยกย้ายห่างหายกันไปแล้วอยู่ดีก็มาเจอกันนะ เออมาเจอกันด้วยเหตุบังเอิญอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเออบางคนก็เป็นคนใหม่ๆเลยเพราะว่ามันมี ในเรื่องของคนเอ่ออะไรใหม่ๆด้วยนะคนใหม่ๆที่คุณอาจจะเพิ่งเริ่มคุยเพิ่งเริ่มศึกษาอยู่นี่แหละหรือคนคุยคุยกันอยู่นี่แหละนะคะคนนี้แหละที่ เขาอยากจริงจังกับคุณมากๆนะหลงเสน่ห์คุณมากอยากครอบครองคุณเห็นไหมไพ่เดวิลก็มานะคะแล้วก็ไพ่สองเหรียญเนาะเนี่ยบางคนมีสองคนนะมีทั้งคนเก่า แล้วก็คนใหม่ของคุณนั่นแหละที่เขาอะ อยากจริงจังกับคุณอยากเปลี่ยนแปลง ชีวิตหรือเริ่มที่จะวางแผนทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะ เข้ามาหาคุณมี The Wheel of Fortune อยู่คือเป็นการวนกลับมาด้วยนะคะสองเหรียญกับ The Wheel of Fortune เนี่ยมีการวนกลับมาของอะไรเก่าๆด้วยแล้วก็สิ่งใหม่ก็ด้วยนะคะทั้งทั้งคนใหม่คนเก่านะคะเออถ้าเป็นคนโสดเนี่ย คนโสด แม่หมอคิดว่าคุณน่าจะไม่ได้โสดสนิทอะไรขนาดนั้นคุณอาจจะมีคนคุยคุณอาจจะมีคนที่คุณรู้สึกชอบเขาอยู่นะคะ หรือคุณอาจจะสงสัยว่าเขาชอบคุณไหมคนนี้เออ เป็นไปได้นะคะคนนั้นคนโสดอาจจะตั้งนานหน่อยนะคะเหมือนมี ไพ่ The Wheel อาจจะใช้เวลานานหน่อยที่จะเห็นความชัดเจนนิดนึงนะ เดี๋ยวแม่หมอจะดูว่า ในตอนนี้นะคนคนนี้นะคะเขาคิดยังไงกับคุณ แล้วคิดจะทำอะไรไหมนะคะกับคุณนะ เขาคิดยังไงกับคุณโอ้ไพ่สิบเหรียญเนี่ยครอบครัวเนี่ยครอบครัวนะคะ คนคนนี้อยากมีครอบครัวร่วมกันกับคุณเนี่ยอยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณเลย รู้สึก ใช่มากๆนะบางคนอาจจะอยากมีลูกร่วมกันด้วยซ้ำโอ้ย ไพ่สองถ้วยนะคะโอ้เขาชอบคุณมากเลยนะคนคนนี้เนี่ย อืมควีนถือดาบ แต่เขาอาจจะมีความรู้สึกเกรงใจคุณหน่อยนึงนะคะที่จะลุกเข้าหาคุณหรือ take action ทำอะไรเพราะว่า ดูเหมือนว่าคุณก็จะแบบ สวยๆเลิศๆเชิดๆหน่อยนะคะ ถ้าเป็นฝั่งผู้หญิงนะแม่หมอรู้สึกว่าเป็นฝั่งผู้หญิงอ่ะจะค่อนข้างที่จะ no สน no care ในเรื่องของความรักพอสมควรนะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยรู้สึกว่า เขาจะค่อนข้างมีความเกรงใจ เกรงใจผู้หญิงนะคะเออหรือแม้แต่คุณเองนะที่เป็นผู้ชายเข้ามาดูเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะมีความ เกรงใจเธอนะคะหรือว่า เรียกว่าอะไรอะเขินอายหรือว่าไม่กล้าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณรู้สึกว่า เออเธอจะมี ดูมีเอ่ออิทธิพล หรือดูเกรงใจเป็นพิเศษนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามานะแล้วก็เป็นฝั่งคุณเองนะที่จะต้อง take action เข้าหานะคะหรือคุณแอบชอบใครสักคนหนึ่งก็ได้อ่าแม่หมอจะขอบอกนิดนึงว่าถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายเนาะกับการว่า ถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ย และคุณมีคนที่คุณแอบชอบหรือแอบมองเขาอยู่นะคะ เธอก็ชอบคุณนะอืมเธอก็ชอบคุณเพียงแต่ว่า เธออาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเย็นชาในเรื่องของความรักนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ได้แสดงออกอาจจะรอ รอให้คุณนั่นแหละนะเป็นฝ่าย take action นะถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามของคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย เด็กถือดาบนะคะ แอบส่องชีวิตของคุณ แอบสนใจ แอบดูข่าวข่าวชีวิตของคุณ โอ้โห เจ็ดดาบเนี่ย เห็นไหมบางคนเนี่ยมันยังมีความแอบอยู่นะ คนคนนี้ยังมีความแอบ เรียกว่าแอบเก็บอาการ แอบเก็บความรู้สึกนะ ไม่แสดงออกไปให้คุณได้รู้ว่า เออ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขา ต้องการอะไรนะ เออ เขาคิดยังไง มันมีความแอบอะ แม่หมอขอแบบว่าขยายนิดนึงตรงตรงนี้เนาะ บางคนนะ คนคนนี้อาจจะ คือมีส่วนน้อยนะคะ แม่หมอให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วด้วยนะ ถ้าเขามีคู่แล้ว แล้วก็มาแอบชอบหรือว่าอยากที่จะจริงจังกับคุณ หรือมีคอมมิตเมนต์กับคุณเนี่ย คือมันเป็นไปได้ว่าเขาก็จะมีความกลัวหรือเกรงใจคุณอยู่นะคะ อาจจะเข้ามายื่นข้อเสนอ หรือ มาตกลงกับคุณก็ได้นะ คือ คือไอ้คำว่า เขามีครอบครัวมันก็ต้องดูว่าเขามีกำลังแค่ไหนนะคะ ว่า เออ เขาจะคุยกับคุณตกลงกับคุณยังไงอะไรแบบนี้ มันอยู่ที่ การรับได้ในความสัมพันธ์มากกว่านะคะ แม่หมอรู้สึกว่า ถ้าหากว่าคุยกันได้ เออ ตกลงโอเค อยู่ด้วยกัน อันนี้แม่หมอสมมตินะคะว่า สมมติว่า เออ ถ้าเขาโอเคกับผู้ชายคนนี้ที่จะมีแฟนหนึ่งคนสองคนสามคนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ เพราะว่าทั้งสามคนเนี้ยคือคุยกันแล้วตกลงกันแล้วว่าโอเค อะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ผิดนะคะ แต่ถ้าหากว่า แอบแฟนมาหรืออะไรเงี้ย เอาแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องผิด แต่แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้จะต้องเข้าหาคุณ อย่างเปิดเผยเท่านั้นนะคะ ถึงจะ สามารถเข้าได้นะ เหมือนเขามีความคิดว่าอยากจะมาเปิดเผย บางอย่างกับคุณ แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ เออ ถ้าเป็น ถ้าสมมติว่าเขาเป็นผู้ชายอะไรแบบนี้เนาะ แล้วเขามาเปิดเผยหรือยื่นข้อเสนออะไรให้คุณเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ คุณไม่ชอบแหละนะ ขอดูหน่อยนะคะ ว่าเขาจะ take action อะไรเป็นการขยายความไปเลยแล้วกันนะ เขามีเกมจะ take action อะไรไหม นี่ไงการติดต่อสื่อสาร แม่หมอรู้สึกว่า มันจะมีการพูดคุยกับคุณอย่างตรงไปตรงมาว่าคุณโอเคไหมกับข้อเสนอนี้นะคะ หรือข้อตกลงนี้นะคะ เจ็ดไม้ อาจจะกล้าๆกลัวๆหน่อยนะคะ เออ เอาจริงๆแล้วเขาอยากพูดกับคุณมากๆนะคะ หรือ ถ้าเป็นในกรณีส่วนน้อยนะแม่หมอรู้สึกว่าไอ้กรณีส่วนน้อยเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยที่เขาจะจะทำนะ แต่ถ้าเป็นในคนโสด หรือมีคู่มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วเนี่ย แน่นอนว่าคนคนนี้อาจจะคุยกับคุณอยู่แล้ว คือเขาอาจจะมีการบอกคุณอยู่แล้ว เออ บอกเป็นในๆว่าอยากจะใช้ชีวิตรูปแบบไหนกับคุณ เออ แล้วก็ พยายามทำให้คุณเห็นนะคะ มันคือจะเป็นการพูดเป็นในๆนะ จะไม่ได้เปิดเผยไปแบบตรงๆเลยว่าเออเขาต้องการอะไร เพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกัน กลัวว่าเขาจะทำไม่ได้ หรือว่ากลัวว่ามันจะเป็นการแบบพูดขายฝันให้กับคุณน่ะนะ คนคนนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่เออส่วนน้อยที่ว่าคนมีคู่นะคนคนนี้มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ย แม่หมอเขาเปิดให้หมอก่อน โอ้โหสิบดาบเนี่ยเขาก็ เรียกว่าอาจจะไปคุยกับคนของเขาก็ได้นะคือแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้อยากคุยกับคุณ เออคุยกับคนของเขาก่อนว่าเออโอเคคนของเขาโอเคไหมตกลงหรือเปล่า แล้วค่อยมาคุยกับคุณเนี่ย เออแล้วค่อยมาคุยกับคุณแล้วค่อยมาบอกกับคุณอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เหมือนมีการจะทำอ่ะแม่หมอรู้สึกว่าไพ่แปดไม้เท้ายังไงก็ทำเพียงแต่ว่า มันมีความกลัวนิดหนึ่งกลัวว่าเออจะผิดหวังกลัวว่าจะเสียใจ แต่ยังไงก็จะทำไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคะเออคิงถือถ้วยแต่ก็จะทำเออถ้าในกรณีที่ คนคนนี้มีคู่นะ นะคะ เขาอาจจะเข้ามา บอกคุณ หรือยื่นข้อเสนอเรื่องของความมั่นคงอะไรต่างๆนานาก็ตามมาเนาะ ถ้าคุณรับได้โอเคก็ได้แต่เขากลัวเหลือเกินกลัวว่าคุณจะรับไม่ได้แล้วก็ไม่รับเขานั่นแหละนั่นก็คือสิ่งที่ เขาคิดจะทำถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดแต่ก็จะทำนะคะเออจะทำ <laughs> ในกรณีของคนมีคู่อะ โอ้ อะไรกันนะคะคุณไปเจอป้าป๋าเหรอคะหรือใครที่แบบว่า เรียกว่ายังไงดีอะมันเป็นเอาที่จริงแล้วมัน ผิดหรือถูกมันอยู่ที่ ในนี่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแม่หมอรู้สึกว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบว่า เขาก็รับได้เออคนนั้นก็รับได้คุณก็รับได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ผิดนะคะเพราะว่า เราก็เคยเห็นข่าวอาจจะเคยเห็นมันผ่านมาบ้างว่าเออเขาอยู่กันสามคนสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ยังอยู่ได้รับได้อะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะเหมือนกันด้วยนะแม่หมอรู้สึกว่าเขาก็อาจจะแบบไปศึกษาหรือรู้มาบ้างว่าเออสมัยนี้มันเปิดเผยเรื่องนี้เรื่องนี้ลองทำตรงนี้ดูถ้าหากว่าคุณโอเคเขาก็โอเคแต่ถ้าคุณไม่เขาก็ ไม่ไม่ทำอะไรนะคะก็จะไม่ตื้อไม่เล้าหรือคุณอะไรแบบนี้นะถ้าคนคนนี้เป็นคนมีคู่นะคะแต่ถ้าในกรณีที่ คุณกับเขามีการคุยกันอยู่แล้วนะคนคุยอะนะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะ กำลัง เริ่มวางแผนนะสร้างครอบครัวร่วมกัน หรืออยากที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ เหมือนคนคนนี้ก็เลือกที่จะ เรียกว่าอะไรอะจบจากที่เดิมนะคะอาจจะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะถิ่นฐานที่อยู่ของเขาเนี่ยมาอยู่ด้วยกันกับคุณ มันต้องมีการโยกย้ายที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแน่ๆนะเพื่อเป็นการ เรียกว่าครอบครัวคนคนนี้อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณเขาจะทำในสิ่งที่เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคนคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมานานหรือเป็นคนโสดมานานแล้วก็อาจจะไม่กล้าที่จะออกจากพื้นที่ของตัวเองอะไรเงี้ยแต่คนคนนี้จะทำนะเพราะว่าเขาเขาต้องเขาต้องเจ็บปวดมากๆนะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาคนคนนี้รู้สึกว่า มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาอาจจะไม่ชอบ หรือคุณอาจจะไม่ชอบด้วยก็ได้ บางทีคนคนนี้อาจจะยื่นข้อเสนอว่าให้คุณนั้นโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ที่ของคุณ และเขาก็จะเปลี่ยนด้วยนะ เขาก็จะย้ายด้วยเหมือนเป็นการย้ายที่อยู่อาศัยหรือย้ายงานย้ายอะไรใหม่ๆไปอยู่ด้วยกันในที่ใหม่ๆ หรือเป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรกันแบบนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ คนคุยของคุณจะทำแล้วก็คนที่กำลังคุยคุยกันนะมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเออนั่นแหละ ระดับถ้าคุยกันก็ระดับ เจ็ดแปด เดือน สิบ เดือนขึ้นไปนะคะถึงจะมีการพัฒนาประมาณนี้เนาะอ่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอ ดูไพ่ ลัคนาราศีแล้วก็แนะนำให้กับคุณนิดนึงนะคะเกี่ยวกับคลิปนี้เนาะ ไพ่แนะนำให้กับคุณนะคะสำหรับใครที่เป็นคนโสดที่อาจจะยังไม่ได้เริ่มความสัมพันธ์นะแต่มีคนที่รู้สึกว่าเขาชอบคุณหรือคุณชอบเขามองๆกันอยู่อะไรแบบนี้นะถ้ากำลังจะเริ่มนะคะ ราศีมีนนะคะให้เกียรติความรู้สึกของคุณนะคะจงเลือกด้วย ความรู้สึกของคุณจริงๆนะความ ความรู้สึกว่าเออ มีความสุขอะไรแบบนี้เป็นหลักนะคะ คุณมีความสุขไหม ออกไปลุยกันเลยนะคะไพ่บอกว่าอันที่จริงแล้วคุณไม่ต้องกลัวอะไรแล้วแหละนะคะคนอย่างคุณ มีมีความเก่งกล้าสามารถอยู่แล้วนะคะคนราศีสิงห์นะมีความมั่นใจอยู่แล้วนะคะถ้าหากว่าคุณเป็นฝ่ายที่จะต้อง take action เองก็นั่นแหละคือคุณไม่ต้องกลัวนะคะลุยเลยนะอยากทำอะไรทำนะคะในตอนนี้นะเหมือนเป็นฤกษ์งามยามดีของคุณนะคะ ปล่อยการควบคุมนะคะแล้วก็ไม่ต้องควบคุมสถานการณ์หรือว่าไปวาดหวังอะไรมากมายเนาะเหมือนเหมือนว่า เราอาจจะตั้งเป้าหมายไว้ได้แต่เราอย่าไป วาดหวังว่า เออเรียกว่าอะไรอะเป้าหมายนั้นน่ะเราจะไปถึง หรือมันจะเป็นจริงไหมปล่อยเขาเรียกว่าปล่อยผลลัพธ์เนาะ ปล่อยผลลัพธ์แล้วมันเราจะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น ประมาณว่าเราอย่าเอาความหวังความฝันของเราไป ไปไว้กับคนอื่นคือเอามาไว้แค่ตัวของเราก็พอแล้วเราก็พยายามทำให้มันดีที่สุดถ้าหากว่ามันดีที่สุดแล้วมันอาจจะไม่ไม่เป็นไปดังที่คิดดังที่หวังเราก็ต้องปล่อยมันไปนะอย่าไปพยายามควบคุมสถานการณ์ อะไรที่มันควบคุมไม่ได้นะคะปล่อยผลลัพธ์ปล่อยสถานการณ์นะคะ ราศีมังกรนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความจริงรายละเอียดหลายๆสิ่งหลายอย่างให้ ดีนะคะอ่ะก็ มีมีนนะมีสิงห์แล้วก็มีพฤษภแล้วก็มีมังกรค่ะก็ประมาณนี้นะคะคลิปนี้แรนดอมนี้นะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะบ๊ายบายค่ะ